มา มาครับทุกคนครับ มากินข้าวด้วยกันครับ วันนี้ก่อนเราจะเริ่มการเริ่มงานเนาะ เราก็กินข้าวให้ก่อนนะครับ กินข้าวให้ก่อนเพิ่มพลังในการทำงานครับ โอ้ นี่ปีนั้นเกิมก็จัดเมนูแคบหมูครับ แคบหมูพี่เพื่อนๆนะครับ แคบหมู กินตอนเจ้าๆแบบนี้นะครับ อร่อยอร่อยเลยนะ อืม โคตรดี อืม ลื่นฟืดหน่อยครับ มันจะลื่นฟืดหน่อยๆ กับเมนูวันนี้ แคบหมู อุ้ยไหว อืม เค็มมัน กลมกล่อม กรอบ สะท้านสะทวง ทุกซี่ ทุกเคี้ยว อืม กินข้าวกับแคบหมูก็ล้ำครับ ไม่ต้องไปเสาะหากินอย่างอื่นเนาะ กินข้าวกับแคบหมูก็ล้ำไปอย่างนะครับ ไม่ต้องกินหรูดูแพงตลอดเวลา กินข้าวกับแคบหมูก็อร่อยได้ อิ่มได้ ชีวิตคนเฮามันมีขึ้นมีลงนะครับ ขึ้นได้แป๊บเดียว แต่ลงอะ <laughs> เฮ้ย แล้วมันลงแต่ลงว่า ตอนลงนี่ บ่มีทีท่าจะได้ว่ายขึ้นมาเตื้อ เป็นว่าชีวิตมันเหมือนกราฟ มีขึ้นแล้วก็มีลง แล้วก็ขึ้นลง ขึ้นลง จนกว่าจะหมดสังขารไปเนาะ บางช่วงเวลาที่ขึ้นก็ขึ้นไป บางช่วงเวลาก็ลงนะครับ แต่บางคนก็ว่า มันอย่างมา มันลงได้ลงดี มีทีท่าจะขึ้นเลย ใจเย็นๆ <coughs> ชีวิตมันก็เหมือนรอบเครื่องยนต์ เริ่มต้นก็ค่อยๆออกตัว เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ นะครับ จนถึงเกียร์ห้า คราวนี้จักเหงา อ่า ให้กำลังใจกัน เป็นกำลังใจให้กัน ชีวิตบ่ดีท้อ เพราะเราบ่ได้เป็นลิง เราจะบ่ถือลูกท้อ ชีวิตก็บ่ดีเศร้า เราบ่ใจขี้เหล้า ที่จะมานั่งเหงานั่งเศร้าตอนเหล้าบ่ลงคอ ชีวิตบ่ดีให้มันสิ้นหวัง เพราะเราบ่ได้กินแห้ว แต่เรากินสมหวัง ชีวิตบ่ดีให้มันไร้ค่า ซื้อมาม่า หันบาร์โค้ดให้เขาสแกน แปดบาท <laughs> แล้วจะอีกก่อนนะครับทุกคน เก็บไว้กินแฮมเมอร์ครับ หมดโควต้า ขามนี่ละ กินไว้กินแฮมเมอร์ ครับ ข้าวนึ่งไข่หมู ล้ำน้ำครับ ขาดอย่าง ขาดน้ำ